เที่ยวต่อไปนั้นเป็นเที่ยวที่7ครับตามสูจิบัตรฮะเป็นเรือสายเอ นครเทวีครับอยู่ร่องน้ำสีแดงครับเจอเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูสิว่า เรือสองลำนี้อยู่คนละจังหวัดแต่มีพื้นที่ติดต่อกัน นครเทวีนั้นสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานนั่นคือนครเทวีพบกับเจ้าแม่คำไหลพยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดศรีสะเกษ เอาละสิคู่นี้ระหว่างสุรินทร์กับศรีสะเกษ จะยอมเซธกันหรือไม่เที่ยวนี้อาจารย์
เอาแล้วครับเศษไม่เศษมาดูนะครับว่านครเทวีกับเจ้าแม่คำไหลใครจะเป็นคนไหลเข้าเส้นชัยกันก่อนโอ้โหถือว่าฝีพายทั้งสองลำเรือนะไม่ธรรมดาครับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างหนีเคยชนะกันมาแล้วหลายเที่ยวแต่ตอนนี้มาดูว่ามันจะเป็นยังไงไผเป็นไผในสายเอ
เอาละครับอยู่ดีๆก็มีเฮ ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะเฮโลสารพัดก็พ่อแม่ให้มาเท่าไรเทหมดหน้าตักเลยทีเดียวจนน้ำทะลักแตกกระสันสารเสร็จกระดอนกระเด็นไปทั่วทิศทั่วแดนเลยทีเดียวมาดูสิว่าเรือที่ถิ่ไม่ธรรมดามีนามว่านครเทวีครเทวีเจอใครไม่เจอดันมาเจอก็เจอแม่คำไหลพยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดศรีสะเกษเอาละเว้ยเอาละว่าเรือทั้งสองลำคุยกันไม่ลงตัวแล้วมาถึงตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงไม่มีใครกลัวใครช่วงยาวสาวนี่บทแหลงแสงมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครละจ้า
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนบอกนครเทวีเจ้าแม่คำไหลก็บอกว่านครเทวีเจ้าจะหนีไปไหนขู่กี่สูสีเบียดมาโอ้โหตั้งลำได้แล้วระหว่างตั้งลำแล้วว่านครเทวีโอ้โหเจ้าแม่คำไหลฝั่งน้ำเงินนครเทวีลูกแหนคู่ขี้สูสีเบียดหนีจี้กันมาผ่านทุนหนึ่งผ่านทุนสองจะไปได้หรือเปล่าว่ายังไงเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลก็เป็นนครเทวีเสียบกายหลายมือแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมอีกประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยกันตอนนี้มองกันเหมือนตะขาบพันตีนดูดีๆตอนนี้กอดคอกันมาติดอยู่แม่มายังนครเทวีบอกว่าจะไงเจ้าแม่คำไหลมียิ่งมาขู่กินทุกทีใส่ยุมีเท่าไหร่แซงมาเป็นตัวผู้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับใกล้เข้าไปนี่คิดเข้ามาในสวรรค์น้อยๆว่ายังไงนครเทวีนครเทวีเจ้าแม่คำไหลนครเทวีเจ้าแม่คำไหลโอ้โหตอนนี้เจ้าแม่คำไหลก้มว่าพอตาเปิดไพ่ไงมือสับเสียงดังนะปัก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 บอกแบบพอตุดกลุ่มแม่น้ำใครจะไปใครจะอยู่นครเทวีและสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เรือในสายเอ กรรมการไม่รอช้าคว้ามือไปจับธงสีแดงเที่ยวนี้เป็นนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ